หลวงพ่อแข็งแรงดีไหมพ่อ
ก็พอได้แล้ว
พอได้แล้วนะ
80
80วันนี้มา ถวายไข่ของพ่อนะ
ถวายไข่หลวงพ่อโสธร
กี่ฟองของพ่อ
หมื่นฟอง
10,000 ฟอง
ตอนนั้นกำลังโคม่ามาแต่ว่า ไม่รู้ตัวแล้ว ก็เลยบอกให้แหวนว่า เฮ้ยแกไปจุดธูปให้ฉันหน่อยดิ ไปบอกหลวงพ่อโสธรนี่ไข่หมื่นลูกให้ฉันหายป่วย แล้วแหวนเขาก็ไปจุด ชุดนี้รักษาตัวหมดไป3 ล้านกว่าแล้ว
ครับ ศิษย์ถวายไข่ต้มหมื่นฟองนางรำหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อจรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอาการอาพาธดีขึ้น นะบก.อนุชานำไข่ต้มไปมอบสถานสงเคราะห์นะบก.อนุชาก็คือผมเนี่ยนะฮะ เมื่อวันที่ 9 เดือน 9 เวลา 9:19 น.หลวงพ่อจรวัฒจิตโตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพร้อมบรรดาศิษยานุศิษย์ได้เดินทางไปวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อกราบนมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรและถวายไข่ต้มจำนวนหมื่นฟองและถวายนางรำเพื่อน้อมนำความเป็นสิริมงคลหลังจากนั้นหลวงพ่อจรได้บอกศิษย์ให้นำไข่ต้มไปแจกจ่ายให้กับสถานสงเคราะห์ต่างๆหลวงพ่อจรกล่าวว่าที่มาวัดหลวงพ่อโสธรในครั้งนี้เพราะอาตมาเพิ่งหายจากอาการอาพาธซึ่งชีวิตเหมือนไม่รอดแล้วศิษย์บอกว่าหยุดหายใจไปแล้วตอนนั้นนิมิตถึงหลวงพ่อโสธรวันนี้จึงมานมัสการท่านลูกศิษย์ลูกหาประสงค์จะทำให้ครบตามตั้งใจจึงถวายไข่ต้มจำนวนหมื่นฟองถวายนางรำด้วยก็ขออนุโมทนาบุญกับบรรดาศิษย์ด้วยส่วนศิษย์ที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพอาตมาดีขึ้นแล้วแต่ยังต้องฟอกไตและทำกายภาพบำบัดอยู่เข้าออกโรงพยาบาลตลอดยังไม่สะดวกที่จะกลับวัดในขณะนี้สำหรับไข่ต้มนะครับนายอนุชาทรงศิริบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Kampeenews ก็คือผมนะครับรับอาสานำไปบริจาคให้ทั้งหมด3แห่งนะครับแห่งที่1ก็คือมูลนิธิวัดสวนแก้วแห่งที่2ก็คือบ้านนนทภูมิสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ ปากเกร็ดนนทบุรีแล้วก็3นะครับบ้านเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนถนนรามอินทรานะครับนะนี่ฮะก็ขอเป็นกำลังใจ นะให้ นะให้กับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อจรด้วยนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อจรเป็นห่วงนะเป็นห่วงหลวงพ่อจรนะครับแล้วก็นะอยากจะให้หลวงพ่อจรนะครับหายจากอาการอาพาธนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ไปกราบนมัสการท่านได้ที่วัดนะครับก็มีชาวต่างประเทศนะฮะก็มีการต่อสายตรงมาพูดคุยกับหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อจรนะครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่โทนวัดเขาน้อยคีรีวันเดิมทีท่านเป็นชาวชลบุรีฮะ ชาวชลบุรีท่านบวชที่ชลบุรีแล้วก็มาอยู่ที่วัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พัฒนาสร้างโบสถ์นะฮะสร้างโบสถ์ที่วัด หลังใหญ่จนสำเร็จลุล่วงนะครับด้วยกำลังศรัทธาจากญาติโยมนะท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเลื่อมใสศรัทธาภายในวัดท่านก็สร้างพระพรหมองค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ที่วัดมีคนไปกราบไหว้ขอพรชาวต่างประเทศก็ไปกันเยอะปัจจุบันท่านสร้างมหาเจดีย์นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะฮะยังขาดทุนทรัพย์อีกจำนวนมากหลายล้านนะครับก็ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อจรก็ติดต่อได้นะครับก็ร่วมบุญกับหลวงพ่อจรได้นะถือว่าเป็นเนื้อนาบุญในการสร้าง นะเสนาสนะต่างๆนะครับสร้างปูชนียสถานฝากไว้ในพระพุทธศาสนานะครับกับหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อจรวัตถุมงคลของท่านโด่งดังหลายรุ่นนะครับโดยเฉพาะพระขุนแผนนะพระขุนแผนก็มีนะพระขุนแผนสะดุ้งมารกับพายชุมพลพระขุนแผนพายนาลีพระขุนแผนพายกุมารกัญญานะนี่นะครับองค์ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับพระขุนแผนพายกุมารกัญญา นะวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะเคยเมตตามาปลุกเสกวัตถุมงคลถึง2รุ่นนะครับพระขุนแผนทั้งคู่เลยนะพระขุนแผนสะดุ้งมารกับพายชุมพลแล้วก็รุ่นนี้นะครับท่านปลุกเสกก่อนท่านละสังขารนะครับ นะหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกมากตอนที่หลวงปู่แขกมานะมาปลุกเสกท่าน นะใส่ทุกอย่างเลยนะอัดพลังทุกอย่างโดยเฉพาะ การ อัญเชิญเทพเทวดาปกติท่านไม่อัญเชิญนะครับท่านนั่งปกปลุกเสกอย่างเดียวนะครับแต่ครั้งนี้ท่านมาเนี่ยท่านอัญเชิญองค์เทพเทวาด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะครับนะหลวงปู่แขกแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับท่านก็ละสังขารนะครับหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะอยู่ที่พิษณุโลกนะท่านก็เมตตาวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอย่างมากนะครับก็ปลุกเสกวัตถุมงคลให้อย่างเต็มที่
มีจำนวนน้องๆ ทำบุญซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อ1 ไร่ เรา